สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการ Happy at Home with โควิด สิบเก้า by พี่ปุยนะคะ ซึ่งแน่นอนพี่ปุยก็จะมีเมนูมาฝากนะคะ มาสร้างสีสันให้กับทุกคนในบ้าน สร้างรอยยิ้มนะคะ และเป็นไอเดียให้กับเราในการทำอาหาร ตอนที่เราอยู่กับโควิด สิบเก้า นะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าพี่ปุยวันนี้มีอะไรบ้างนะคะ พี่ปุยวันนี้ทำนะคะ แกงจืดฟักค่ะ ซึ่งแน่นอนก็ต้องมีฟักนะคะ เป็นตัวเอกนะคะ แล้วก็ถ้าสังเกตให้ดีเมนูแกงจืดของพี่ปุยเนี่ยจะมีทั้งไก่สไลด์นะคะ ค่ะ แล้วก็มีหมูสับ ซึ่งในบ้านนะบางคนก็ชอบกินไก่ บางคนชอบกินหมู ก็ให้เขาเลือกทานในสิ่งที่เขาชอบนะคะ แล้วก็มีเห็ดหอมนะคะ แล้วพี่ปุยเองเนี่ยในน้ำซุปจะใส่รากผักชีกระเทียมพริกไทยเยอะๆ เพื่อสร้างรสชาตินะคะ แล้วก็ไปตัดกับความหวานของฟักออกมารสจะกลมกล่อมมากนะคะ ต่อไปเมนูหมูสับทอดนะคะ เมนูนี้พี่ปุยก็จะใช้รากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะ แล้วก็ใส่ไข่เข้าไปด้วย ซึ่งไข่เนี่ยมันจะช่วยทำให้หมูสับของเราเนี่ยนะคะ ไม่แข็งเกินไปนะคะ และได้โปรตีนเพิ่มมาจากไข่ด้วยค่ะ ต่อไปค่ะเป็นเมนูปลาแซลมอนนึ่งนะคะ กับผักนะคะ ใช้นึ่งหมดเลยทั้งเห็ดออริจินะคะ แล้วก็แครอทค่ะ แล้วก็ถั่วค่ะ ซึ่งแน่นอนยังไงพี่ปุยก็ไม่ลืมที่จะใส่ไขมันดีให้กับทุกคนในครอบครัวนะคะ เวลาจะเสิร์ฟพี่ปุยก็ราดนะคะ น้ำมันมะกอกเข้าไปด้วยนะคะ เพื่อให้เขาได้ไขมันดีด้วยนะคะ แน่นอนพี่ปุยก็จะใส่น้ำมันมะกอก เอ้ย ใส่มะกอกดำเข้าไปด้วยค่ะ เพื่อสร้างสีสันแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ ส่วนตัวเป็นคนชอบมากนะคะ มะกอกดำวางลงไปก็จะดูสีสวยน่ารับประทานนะคะ แล้วการทำให้จานน่ารับประทานเนี่ยอาหารดูจัดน่ารับประทานเนี่ยก็ทำให้สมาชิกในครอบครัวเนี่ยเจริญอาหารได้นะคะ โอเคค่ะ นี่เป็นเมนูอาหารคาวนะคะ ต่อไปมีเมนูของว่าง ซึ่งสมาชิกขอมานะคะ ก็เป็นโยเกิร์ตสดนะคะ พี่ปุยทำโยเกิร์ตเองนะคะ ก็ทำรูปแบบอาจจะใส่โอ๊ตเข้าไปแล้วใส่ผลไม้เข้าไปนะคะ หรือถ้าเกิดใครไม่อยากใส่โอ๊ตนะคะ ก็มีผลไม้นะคะ พี่ปุยจะลองทำเป็นตัวอย่างให้ดูค่ะ ใช้ผลไม้ตามที่เรามีอยู่ในบ้านเลยนะคะ อย่างเงี้ย พี่ปุยก็ใช้ทับทิมนะคะ เข้าไป ขอเป็นช้อนเล็กดีกว่าค่ะ ใช้ทับทิม ทับทิมนี่เป็นทับทิมอินเดียนะคะ ทานได้ทั้งเม็ด เม็ดเขาจะเล็กมากค่ะ แล้วก็ใส่ผลไม้เข้าไปเท่าที่เรามีนะคะ ในบ้าน พี่ปุ๋ยก็มีองุ่นนะ มีทับทิม มีองุ่น มีกีวี แล้วก็มีมะม่วง แตนแตนแตนก็พร้อมเสิร์ฟนะคะ โยเกิร์ตผลไม้ ค่ะ ค่ะ ทั้งได้สุขภาพนะคะ สีสันก็สวยน่าทาน โอเคค่ะ นี่คือทั้งหมดของเมนูที่วันนี้พี่ปุยนำมาเสนอนะคะ ขอให้ทุกคนอยู่กับบ้านนะคะ ด้วยความสุขนะคะ เสริมสร้างสุขภาพด้วยเมนูดีๆนะคะ แล้วก็ตัดน้ำตาลลดแป้งนะคะ เราจะได้มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงกันทุกคนค่ะ โอเคค่ะ วันนี้มาส่งรอยยิ้มนะคะ ส่งความสุขให้เท่านี้ค่ะ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ